เมืองนคร เป็นอีกจังหวัดที่ผมได้มีโอกาสมาเยี่ยมเยือน การมาในครั้งนี้จึงไม่พลาดที่จะไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่โด่งดังของจังหวัดแห่งนี้ กับทริปนี้ครับที่มีชื่อว่า สามวัดสายมูไม่ควรพลาด จังหวัดนครศรีธรรมราช การเดินทางของผมในครั้งนี้นะครับ ผมได้มาคนเดียว จึงเลือกที่จะตัดสินใจเช่ามอเตอร์ไซค์ที่มีราคาถูก และก็มีความคล่องตัวเป็นยานพาหนะครับ สถานที่แรกที่ผมจะไปในวันนี้จะเป็นวัดเจดีย์หรือที่เรารู้จักกันในชื่อว่าวัดไอ้ไข่ ตัววัดเจดีย์จะตั้งอยู่ในตำบลฉลอง อำเภอสิชล โดยจะอยู่ห่างจากตัวเมืองนครศรีธรรมราช ใช้เวลาเดินทางมาประมาณหนึ่งชั่วโมงครับ หลังจากที่ผมได้ขับรถเข้ามาใกล้ถึงวัดนะครับ เราจะรู้ได้ทันทีว่าเรามาถูกทาง เพราะทั้งสองข้างทางนั้นจะมีร้านขายของไหว้ขอพรต่างๆ เยอะมากๆเลยครับทั้งสองข้างทาง โดยที่เห็นเด่นชัดที่สุดเนี่ยก็จะเป็นรูปปั้นไก่ชน ที่จะมีวางขายทุกร้านเลยครับก่อนจะเข้าไปในตัววัด ผมจึงได้แวะซื้อไปหนึ่งชุดครับ จะเป็นชุดเล็กๆ ขายราคา หนึ่งร้อย บาท ก็จะเป็นชุดไหว้ขอพรนะครับ ซึ่งจะมีตั้งแต่ หนึ่งร้อย ห้าร้อย หนึ่งพัน ขึ้นไป จะเป็นชุดแก้บนต่างๆครับโดยผมเข้ามาภายในวัดนะครับ จะเต็มไปด้วยของไหว้ ของแก้บนต่างๆจำนวนมากเลยที่วางเรียงราย เช่นรูปปั้นไก่ชนนะครับ ของเล่นชุดทหารต่างๆ ซึ่งของที่ทางชาวบ้านที่มีความศรัทธานำมาถวายเหล่านี้ก็บ่งบอกได้ถึงความศักดิ์สิทธิ์ของไอ้ไข่ในวัดเจดีย์นี้เป็นอย่างดีครับตำนานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของไอ้ไข่วัดเจดีย์มีเรื่องเล่ามากมายนะครับ ซึ่งไอ้ไข่ก็คือวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านเชื่อกันว่าสามารถบันดาลโชคลาภและก็ความร่ำรวยให้แก่ผู้ที่มาบูชา ซึ่งไอ้ไข่ไม่ใช่กุมารทองอย่างที่เราเข้าใจกัน แต่ว่าเป็นกุมารเทพครับ โดยชาวบ้านเชื่อว่าดวงวิญญาณของไอ้ไข่สิงสถิตอยู่ในไม้แกะสลักรูปเด็กผู้ชาย ที่ตั้งอยู่ภายในวัดเจดีย์จังหวัดนครศรีธรรมราชแห่งนี้ครับ บ้างก็เล่าว่าในอดีตหลวงปู่ทวดซึ่งเป็นเกจิอาจารย์ที่มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ เดินมาธุดงค์ปรากฏอยู่ภายในพื้นที่วัดร้างแห่งนี้ ซึ่งต่อมาก็คือวัดเจดีย์ในปัจจุบัน โดยมีวิญญาณของไอ้ไข่ที่เป็นเด็กผู้ชายอายุประมาณ เก้าถึงสิบ ขวบ ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ทวดในตอนนั้นนะครับ เดินทางติดตามมาด้วย ภายในวัดแห่งนี้มีทรัพย์สมบัติมากมาย ตามซากโบราณสถานเป็นจำนวนมาก หลวงปู่ทวดจึงให้ไอ้ไข่อยู่ที่วัดเจดีย์เพื่อรักษาทรัพย์สมบัติภายในวัดแห่งนี้ครับ หรือบางตำนานก็เล่าว่าไอ้ไข่จะเป็นเด็กท้องถิ่น เป็นลูกของชาวบ้านที่มาวิ่งเล่นในวัดตั้งแต่เด็กๆ และเกิดประสบอุบัติเหตุ จมน้ำเสียชีวิต ทำให้วิญญาณที่มีความผูกพันกับวัดแห่งนี้ก็เข้ามาสิงสถิตอยู่ภายในวัดเจดีย์ จนมาถึงปัจจุบันนี้ครับ ถ้าถามว่าความศักดิ์สิทธิ์ของไอ้ไข่มีมากขนาดไหนก็มองดูจากสิ่งที่ทุกคน นำมาแก้บนณที่แห่งนี้ครับ มีมากมายจำนวนมากจริงๆ หลังออกมาจากวัดเจดีย์นะครับ ขับต่อมาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับ ผมก็มาต่อที่วัดสุชนท้าวเวสสุวรรณจังหวัดนครศรีธรรมราช วัดสุชนเป็นวัดเก่าแก่ของอำเภอสิชล เป็นหนึ่งในวัดที่ประดิษฐานองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ เป็นอีกสถานที่ที่สายมูไม่ควรพลาดเลย และตัวผมเองก็นับถือท้าวเวสสุวรรณอยู่แล้ว จึงไม่พลาดที่จะมาวัดแห่งนี้ครับ ภายในวัดนะครับ จะตกแต่งไปด้วยของสีแดงเป็นสัดส่วนใหญ่ จะมีผ้าสีแดงนะครับ ที่ผูกอยู่เต็มหลังคาฝ้าเพดานเลย ซึ่งในผ้าสีแดงเขาจะให้เราเขียนชื่อนามสกุลนะครับ ของเราเข้าไปแล้วก็ของครอบครัว แล้วหลังจากนั้นเราก็จะเอาผ้าสีแดงไปผูกไว้กับท้าวเวสสุวรรณ และต่อมาก็จะมาผูกไว้กับ ฝ้าเพดานของหลังคาวัดนะครับ ตามที่เราเห็นเมื่อสักครู่ ผู้คนที่มาที่นี่ก็จะนิยมมาขอด้านโชคลาภนะครับ ความร่ำรวยต่างๆ แล้วก็ด้านขอให้เดินทางโดยปลอดภัย ปราศจากอันตรายทั้งปวงนะครับ หลังจากออกจากวัดสุชน ผมเดินทางต่อไปอีกหนึ่งวัดนะครับ ที่มีชื่อเสียงในจังหวัดนครศรีธรรมราช นั่นก็คือวัดยางใหญ่ตาพานบุญครับ บรรยากาศภายในวัดนะครับ สิ่งที่เราจะเห็นได้ชัดเลย จะตกแต่งไปด้วยสีชมพูเป็นซะส่วนใหญ่นะครับ บริเวณทางเข้าก็จะมีซุ้มโนรานะครับ ซุ้มเล็กๆเอาไว้ถ่ายภาพสวยๆนะครับ ก่อนที่เราจะเดินเข้าไปทางด้านโบสถ์ ทั้งสองฝั่งของโบสถ์นะครับ ก็จะมีท้าวเวสสุวรรณอยู่ทางด้านซ้ายและก็ด้านขวานะครับ สาเหตุที่วัดแห่งนี้สร้างเป็นสีชมพูเล่ากันมาว่าจากตำนานของพญานาคราชที่มีนามว่าท้าวชมพูจิต ที่พรานบุญได้เคยช่วยชีวิตไว้นั่นเองครับ โดยตาพรานบุญนะครับ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านปักใต้ให้ความเคารพนับถือเป็นอย่างมาก เพราะเชื่อว่าเป็นสุดยอดของพรานทั้งปวง ผู้คนก็เลยนิยมมาขอในเรื่องของโชคลาภ ความร่ำรวย และก็ความปลอดภัยไร้อุบัติเหตุครับ ของที่จะนำมาไหว้บูชาตาพรานบุญนะครับ ก็จะมีพวงมาลัย ธูปเก้าดอก เทียนหนึ่งเล่ม หมากพลู แล้วก็ยาสูบหนึ่งชุดครับ ส่วนวิธีแก้บนนะครับ เมื่อเราได้ความสมหวังในสิ่งที่เราบนไปแล้ว ก็จะต้องแก้บนด้วยเหล้าขาวหนึ่งขวด แล้วก็ผ้าขาวม้าหนึ่งผืนครับ